ได้ฉันเริ่ม
ครับ
บ่ได้หรอกเมื่อไม่เริ่มได้แต่แอบมองอืมมาเปิดกลางข้างล่ะ แต่ว่าเบาอือแล้วมือกระพุ้งงามๆเออสาว
ค่ะปู่
เวียงจันทน์อืม
ปู่ขาวๆงาม
ขาวงามปันหยวกคนละเออแล้วก็กลัวว่าขู่เขาดอกแล้วเบาดอกว่าหนึ่งอืมพวกเปลี่ยนขาช่างเขา
จ้า แล้วลูกเห็นมาหลายแล้วปู่
ว้าถึงมาแล้วถึงก็ต้องขี่ได้
ผู้งามปู่ผู้งาม
เออ ทุ่มงามๆบ่เห็นเขาดอก อืมงามพอไปตรวจสอบเบิ่งหมดแล้วมื้อแรกยังว่าสิไปรู้ยังว่ากะช่างไว้แล้วช่างปูไว้กะคู่เงินพุ่นน่ะเยี่ยม
ครับปู่
อืมอื้อปูน่ะเยี่ยมอื้อปูน่ะ
ครับ
เป็นคู่เป็นหาบพุ่นเด้ออื้อพอจะเอาขอคู่เดียวมันบ่พอเอาหาบนึงโลดว่าซั่นเขาว่าน่ะเออเอาให้มันทอกันโลดว่าซั่น
เอาคู่
เอาอีกระปูน่ะเยี่ยม
เอาคู่หนึ่งเฮาหาบหนึ่งปู่
เกาหาบนึงน่ะตัวมันก็จะมือของกึ่งน่ะเด้อ
ครับ
อืมกึ่งเดี๋ยวมันก็เดียงค่ะตัว
ครับ
เออ ปูน่ะหูจักว่าปูน่ะ
แจ็คอยู่ครับปู่
อืมว่าบ่หูจักบ่หูจักมันคือมันหนีบดังเอาหรือมันแค่ปูข้ามโค้งทำได้เริ่ม
ปูเอาหาบหนึ่ง
อืมเอาปูนั่นล่ะหาเพิ่นลูกร้านมันหลายคือมันแก่กัน
ปู
อืมพวกได้อยากได้กระแบมือออกมา <laughs> ปูสิหนุ่มเบาเนาะอืม
ปูห้า
อืมแบมือออกมาอืมมันแบได้เพราะละมืออืมจะเอาปูมาเกกลูกหลาน
ห้า แปด
อืมลูกหลานว่าบ่เคยกินก็คือก็คือพอป่นปูอยากลองเบิ่งว่าค่ะ อืม
แซ่บที่ปู่ป่นปู
เออลองเบิ่งก็คือเนาะ
ครับปู่
เออนั่นล่ะอันคือครั้งมันถูกไหมเอื้อมเพราะว่ามันบ่แพงเออ
ครับ
เขาว่าย่ามมันอยู่พอปู่หลายหลายว่าค่ะ อืม เอาไปเป็นหาบก็เอาไปรถพอว่าค่ะคือบ่ได้เอารถไปแก้วบ่ได้เอื้อม
เราไปแก้วบ่ปู่
แต่ว่าเอารถไปแก้วพออย่างมันไกลออกจากรถมาเอากับคู่น่ะปะเอาใช้คู่นั่นน่ะเนาะ
ครับ
มันจะใจมากมันจะใจขึ้นบ่ได้มันจังบ่แรงออกจากรถคันจะเอารถแดงพอไปใช้ก็สิแรงออกจากรถเลยคันเอารถยืมไปใช้ก็สิแรงออกจากรถยืมอีกแล้วบอกใช้อีกคือกันช่างคือใช้ถังไปเลยยืมใช้กับคู่ไปเลยเอาให้เป็นหาบกันไหมอืมให้มันเป็นหาบเนาะเข้าใจโอเค
ใส่
เอาใส่ก่อน
อืม จะกินอ๋อปู่มือแดงนี่ละเริ่ม
เอาใส่หา ใส่คู่
ใจเริ่มอืม
เอาปูใส่หาบหนึ่ง
เออ แมนอืม
แปดสองแปดติปู่
ขายเอาอีคืออย่างก็เรื่อง
หาบหนึ่งเนาะ
ก็แล้วแต่ก็มาสอนนะก็ว่าหาอืมปู่เนี่ยอืมก็เฮ็ดเป็นหาบะเริ่ม
หาบ
ครับ
ข้างปืนจะคู่คางเดียวมันก็เยื่องอืมให้มันทอกันทั้งชายทั้งผัวนั่น
ผู้ใดเป็นผู้หาปู่
บางผู้ผู้อยากหาปู่นะลูกเนาะเออผู้ใดอยากกับผู้นั้นจะหาบเอาอืมถ้าผู้บ่อยากคือคือว่าหาบหรอกคือ บ่เคยเอออยากได้ก็ไปหาไปหิวเอาก็บ่เคยเออเนาะ
ครับปู่
อีนั่นก็ก้อยอยากได้ก็ไปหาไปหิวเอาค่ะตัวเพราะเอามาเกลียดนี่ล่ะเสี่ยวกับบ่ก็เรียกเด้อผู้ใดให้กินบ่เป็นก็บ่ต้องเอาเนาะ
จ้าปู่
เอาไปคำว่ามันก็จะเน่าแหมเออเฮาก็เอามาเฮ็ดกินเด้อฉันตัวรู้จักไหมอืมคันเฮ็ดบ่เป็นน่ะ ก็ไม่ต้องกินเข้าใจโอเคจบข่าว มือแค่นี้เนาะอ้าวขอให้ลูกให้ร้านมือโชคมือราบมือโชคมือไม้
พ่อนะ
ของยิ้มมาปู่
เยี่ยม มาขันได้กันนี่ก็เยี่ยมอืมใช้ได้เยี่ยม
ทั้งอีกแล้วปู่
สะสมบุญน้องปูครับ
ใช่คือขวาเยี่ยม
ใช่ครับ
เอาจังคือแค่ยืมสงสัยมันมาบอกยืม
สงสัยปู่
ครับปู
อืมก็เลยเบิกมันมายืมคันบ่เบิกมันก็บ่อยู่เนาะ <laughs> ยืมของใช้เลยคือพอ มันมันหาเพิ่งมันมันเป่าวะ <laughs> เออยืมขอถามเลยพอว่าค่ะ
เพลงใหม่
ปูน่ะ อืม รู้จักฉายาปูก็คือเป็ดเนาะลูกเนาะ
ครับปู
เออข้างซ้ายกับคู่หนึ่ง
ครับปู
ข้างขวากับคู่หนึ่ง
ครับ
มันเกินกัน มันก็เลยทอกันเยี่ยมก็ปึกหลายมือแค่นั้นละอืมไม่ต้องถามดอกผู้ใดสิหาคือหูก็ได้
ครับปู สาธุสาธุครับ
เอออ้าวขอให้ยืมมือโคกมือรับมือโคกมือไม้หึงแล้วก็รวยจะเริ่มกินปนปู่แล้วเริ่มมือแรงเริ่มชิบเกต เริ่มชิบเกตมือแรงปนปู่แล้วเริ่ม
ครับปูครับ ครับปู
อ่ะโชคไม้นำรวยลูกอืม
สาธุ สาธุ สาธุ